สวัสดีค่ะทุกคนมาถึงสัปดาห์ที่ 3 กันแล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงรองเท้านะคะ เราจะเตรียมไปเปลี่ยนที่โรงงาน ขึ้นรถกันแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นนิดหน่อยนะคะ ตองนวลค่ะ อันนี้จะเป็นห้องรีแลกซ์นะคะ นั่งรอไปทำงานกันค่ะ เปลี่ยนชุดกันค่ะ มีถุงมือด้วยนะคะ เลิกงานแล้วจ้า คนเยอะมากเลย